ประชาสัมพันธ์นะคะ ไปถึงรถหมายเลขทะเบียนบล9253กาฬสินธุ์นะคะ ประชาสัมพันธ์ครั้งที่3แล้วนะคะ เจ้าของรถนะคะ หมายเลขทะเบียนบล9253กาฬสินธุ์ขอความร่วมมือท่านนะคะ ไปขยับรถให้แน่จะเข้านะคะ เพราะว่ารถด้านใน เพิ่นจะกลับบ้านนะคะเพิ่นรอนานแล้วนะคะ เป็นชั่วโมงแล้วนะคะ
สวัสดีครับเมื่อนี้เป็นเสาร์วันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ เอาผมยังอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็ไปเป็นคลิปที่ 4 นะครับคลิปที่ 4เอากระจิพาพี่น้องเบิ่งไป เรื่อยๆนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ซ้ำนะคะ ใส่เสียงซ้ำอีกนะคะ คันที่หนึ่งนะคะมาสด้าสีเขียวบพ1731กาฬสินธุ์จอดอยู่ท่ารถนะคะ นะคะ ไปขึ้นรถจะเข้านะคะ รถออกมาได้นะคะเพิ่นจะกลับบ้านเพิ่นมีธุระด่วนนะคะคันที่สองค่ะประกาศคันที่สองแล้วนะคะ หมายเลขทะเบียนบล
ง่าย มีว่ามื้อนี่มีงัวบ่
9253 กาฬสินธุ์นะคะ จอดอยู่
น้องบอย
ด้านหน้าของกองอำนวยการนะคะ
อยู่หัวชิปเลยเด้อ
ขอความร่วมมือนะคะ เพราะว่าทุกท่านก็อยากกลับบ้านเมื่อนะคะมันสายแล้วนะคะถ้าได้ยินแล้วนะคะ
น้องบอย นี่บ่
อำนวยความสะดวกให้กันนะคะ ขอความร่วมมือหลายๆค่ะ
แม่ลูกบ่ โอ้ตัวเดียวเท่าไหร่น้องบอย
บ่มีหม่องจอดรถนะคะ
21,500ได้ลูกมาจากตัวครับ
นะคะ รถก็อยากติดนะคะ ขอความร่วมมือหลายๆด้วยค่ะ
ลูกตัวเดียว
เพราะว่าบ่ได้อยากซอยลงรถนะคะ
โอ้ 21 เอาสูงเท่าไหร่ครับ
ถ้าซอยลงรถแล้วก็ยากอีกนะคะ ออกบ่ได้อีกนะคะ
130เนาะลูกตัวเดียวเด้อ
ค่ะ
เอาแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อครับเอาตัวเดียวตัวเดียว 21,100 ถูกๆ 21,100 ถูกๆเลย <laughs> เอาบ่มีตำหนิหยังเด้อเอาตัวใดครับอ๋อย 21,100นะครับนี่ 21,100ได้แม่ลูกเดียวนะครับเด้อเอา นี่ถูกๆเลยนะครับเอาเป็นตะเลี่ยงนะครับ แม่นี่เท่าไหร่ครับ22โอ้ 12,000บ่เป็น 22,000 12,000เพิ่นได้ลูกตัวหนึ่งบ่ ว่าลูกเดียวคือกันเนาะสูงเท่าไหร่วะ125เนาะแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ ไม่มีเลยด้วยครับเอา 12,000บ่น่าเชื่อนี่ 12,000นะครับด้วยเนี่ยเอา แยกไปแล้ว เป็นถ้าเอาได้ 12,000เอาไหมครับ <laughs> ถูก โอ้ตัวนี้บ่ เท่าไหร่ครับตัวนี้ 15,000 ได้ลูกมาตัวหนึ่งคือกัน ได้ลูกมาตัวเดียว
ตัวเดียวครับ
โอ้ได้ลูกตัวเดียวฮะ
โอ้แม่สาว
โอ้เป็นแม่สาวเนาะ เป็นแม่สาว15,000สูงเท่าไหร่ล่ะครับ
สูงประมาณ130
130เป็นแม่สาวเด้อครับ15,000บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิหยังเลยเอานี่ เป็นตะเลี่ยงนะครับได้ถูกๆ15,000เอาตัวใดครับบัดนี้ แดงๆนี่บ่
แม่น
แดงๆเนาะ เท่าไหร่ครับแดงๆนี่ โอ้นะครับน้อยๆเด้อ <laughs> เชือบเท่าไหร่ล่ะนี่
ตัวนี้9,000ครับ
โอ้9,000บ่ถึงหมื่น 9,000 9,000 เชือบ สูงประมาณจัก เมตร 15 9,000 9,000ถูกถูก ถูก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  9,000หมดแล้วเบอร์โทรออกบ่
093
093
552
552
3729
3729เนาะเอา
จ้า
โทรมาเลยน้องออยนี่ละ ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ เป็นแต่อยู่น้ำแต่มากระต่างได้หลายนี่ ห้อยอ้วนอยู่ใส่งัว แม่เป้า
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้าแม่เป้าได้แม่ลูกมา
แม่ลูก
จ้า
ลูกเมียบ่ครับ
จ้าลูกตัวเมียค่ะ
โอ้ลูกเมียลูกแรกบ่ครับ
ลูกแรกค่ะลูกแรก
ลูกแรกตัวเมียแดงๆเลยนี่
จ้าแดงๆเลย
เปิดเท่าไหร่
เปิดไป51,000จ้า
51,000เนาะ
จ้า
51,000โอ้ลูกเพิ่นสีแดงดีเงี้ยวๆนี่แหละเนาะ ลูกตัวเมียนะครับลูกแรกนะครับ 4-5 เดือนบ่ ประมาณนี้ เอาแม่สูงเท่าไรแม่เป้า
ฮะ
150บ่
จ้า150ค่ะแม่มันนี่
แข้งขาบ่มีตำหนิหยังเนาะ
แต่บ่มีอย่างค่ะบ่มีอย่างแม่เป้าประกันให้
ยาวดีเลยแม่เป้าประกันให้หมดเลย
จ้าประกันให้หมด
นี่ลูกเพิ่นนี่แล้วลูกตัวเมียนะครับนี่เด้อสีแดงๆนี่
ลูกแรกค่ะค่ะลูกแรก
เป็นลูกแรกพร้อมเนาะ
หัวลูกแรก
บ่มีตำหนิประกันให้เลยเอานี่แม่เป้าประกันให้เด้อ ชึบเอาในราคา 51,000เนาะครับเนาะ
จ้า
ไปไกลๆก่อน
จ้าผู้ใด
51,000ได้คมเดียว
สนใจทักมามีคมเดียวค่ะ ขายแล้ว
โอ้เบอร์โทรครับยายเป้าบ่เนี่ย
097
097
352
352
1948
1948
จ้าแม่เป้าน้ำมนต์ค่ะ
51,000นะครับลูกคนสีแดงๆเด้อนี่เด้อ เอาลูกแดงๆสวยๆลูกแรกนะครับนี่แม่เพิ่น เอาแม่นี่ครับสูง150ก็ถือว่าสูง เอา51,000เบอร์นี่ล่ะเด้อโทรมาหาแม่เป้าเนาะ
โทรมาหาแม่เป้าค่ะ
แม่เป้านามนแม่เป้าคนเดิม
จ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ผู้ใดสนใจทักมาเลยเด้อค่ะเด้อ
ของผู้ใดใหญ่ๆ ใหญ่ๆของผู้ใดนี่
ของอสมค่ะ นี่อสมแล้วมาผูกไว้แล้วปวดท้อง
อสมไปใส่อสม
อสมยังเลย
อสมนี่ย่อมาจากหยังอสม
พ่อแล้วหรอพ่อ
ใส่
ลูกงาม
ห้อยเหลา ห้อยเหลา
ๆมาเบิ้งมาเบิ้งแม่ลูกงามๆนี่
ของเนี่ย แม่ลูกสวยๆ
ลูก2 เดือนครับ
ลูกสวยๆ ลูกแรกเพิ่นบ่
ลูกแรกครับ
เป็นตัวผู้เนาะ
น้ำไหนถึงเบิดนอกตั้งเจ้าโก้อยู่
เอา นี่แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น
ห่วยสิบ่150อยู่บ่ครับ
150เนาะ
คิดว่าสิได้อยู่ดอก
ดีได้เนาะแข้งขาดีเนาะ
ดีเบิด
บ่มีถกถอน
บ่มีหยัง
นี่ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เด้อเอาโครงสร้างดีแม่ลูกลูกแรกเนาะ
ครับ
บ่มีตำหนิเอาหางยาวหางลามดี นะครับเดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นก่อนเด้อ นี่ครับลูกเพิ่น นี่ลูกเพิ่นนี่ลูกเพิ่นโอ้รูปหล่อเด้อนี่เนาะ รูปหล่อรูปหล่อ
โอ้น่าจะได้เศร้า
ไงเรา คนเสียงดังอยู่หั่น <laughs> คนเสียงดังโพด เอาแม่ลูกราคาเท่าไหร่ก็ครับ
47,000ครับห้อง
47,000ต่อรองได้เนาะ
ต่อได้กินเจนี่ข้านต่อครับ
ห้องไว้ซื่อๆ ห้องไว้ซื่อๆได้คมเดียวบ่ครับบ่
ห้องไว้ซื้อ ครับผมน่ะมันงัวไทยธรรมดาสร้างมันก่อนน่ะ
โอ้ เอาเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรก็061
061
9787
9787
556
556
ครับ
บ่ผิดตัวเนาะ
ครับบ่ผิดครับ งามครับ
พ่อเหลา จากน้ำมน
ครับครับส่งถึงที่ละคันบ่ไกลก็ได้
บ่ไก่ส่งถึงที่
บ่ได้เอาเบอร์นี้ได้ให้เรายาย
เอาเบอร์อีกก็ได้
เอาเบอร์อีกก็ได้
เอาอีกก็ได้เอา
080
080 031
3052
3052เป็นสองเบอร์เนาะ
เบอร์จากพ่อเราน้ำมนต์จ้ะ
ของพ่อเหลากับแม่
แม่ตื้นจ้า
แม่ตื่นเด้อสองเบอร์ เอาขอบคุณหลายครับ
จ้าขอบคุณหลายๆบอก
ยอด
สาวน้อย
สาวน้อยเนาะ
ครับ
เท่าใดเรายอดนี่
ตัวนี้อยากได้21,500
21,500ใหญ่ๆนี่นะ ใหญ่ๆ
สนเขาไม่ทั้งคู่เลย
โอ้พึ่งสนเข้าไหมทั้งคู่
ออกจากคุกมาไหม
บ่ได้ลึงปานใด
เชื่องอยู่ดอกครับ
บ่ได้ลึงปานใดสิแต่ว่ายังนิ่งดีเลยเนาะ ร้อยเท่าใดแม่นี่130
ประมาณ130อยู่ดอกนะว่า
แข้งขาบ่มีแต่นี้เนาะตั้งใจดีเด้อ
ครับผม
เอาโค้งสร้างเพิ่นใหญ่อยู่เนาะ
ตัวนี้อยากได้7,500 ว่า7,500
ตัวนี้17,500ตัวนี้2,000
ครับ
เท่าไหร่
21,500ตัวนี้
21,500ตัวนี้
17,500
17,500แม่นางน้อยทั้งหมด
ได้คือเก่าครับประกัน
อันนี้ก็ที่120ขึ้นอยู่ดอกเนาะ
120บวกอยู่ดอก
ประกันตำนี้ทั้งหมดเลย17,500ถูกๆอันนั้น21
ครับ นั่น21,500
500เนาะ
ต่อได้ครับ
ต่อได้เลยบัดนี้เอาเบิ่งทายไกลๆให้เบิ่งบัดนี้
นาเลี้ยงอยู่ได้
นาเลี้ยงเนาะถูกๆได้ไหมนี่
ราคากับ
ของห้อยยอดถูกๆเด้อเอาเบอร์โทรครับ
085ครับ
085
545
545
5175ครับ
5175โทรมาเลยเบอร์นี้ละ อยากได้ไปเลี้ยงถูกๆเด้อยอดน้ำมนต์คุยถูกกันไปส่งให้เนาะ
ได้ครับว่า
เอาขอบคุณหลายเด้อครับครับ ยาวๆของผู้ใดเนาะยาวๆนี่ คนคุยกันอยู่มั้ง เราคุยกันอยู่ ของพ่อใหญ่เสิร์ชเพิ่นคุยกันอยู่ครับ เพิ่นสอกันยังอยู่หั่น เพิ่นคุยกันห้องผู้ใดอยู่ โอ้โหนั่นบ่ แม่ส้มเช้าไหมเนี่ย ฮะ เอาเท่าไหร่ครับ
17,000
17,000ถูกถูก แม่สาว
แม่สาว
เอาคือถูกแท้17,000เด้อครับเด้อของแม่ส้มเศร้านี่ ประมาณจัก130เอาแข้งขายดีบ่มีตำหนิเด้อ ชึบนี่เชื่องครับเป็นแม่นางนะครับประมาณจักปีกว่าๆเอานี่ครับแข้งขาดี บ่มีตำหนิเนื้อหนังดีอยู่ครับเอา ของแม่ส้มเช้า 17,500ถูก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  17,500นะครับเด้อนี่เอา ตำหนิไม่มี นะครับไม่มีตำหนิเลยนี่ ชึบ <laughs> ที่ตมมาหลายเลย
ต่อเมื่อเช้า
17,500เอา 17,500
เฮ็ดจังไหนก็เชื่อลูก
<laughs> กำลังต่อตัวนั้นอยู่นะครับเด้อกำลังต่อตัวนั้นอยู่ 17,500 เนาะแม่ส้มเช้าเนาะ
17,000เฉยๆ
โอ้ 17,000 เฉยๆ
ใช่
ผมเติมให้500 17,000 เฉยๆเบอร์โทรครับ
089
089
942
942
6364
6364
แม่ส้มเช้าเหมือนเดิม
แม่ส้มเช้า 17,000 ถ้วนๆ
17,000 ทวนสาว
ขอบคุณหลายๆครับแม่ส้มเช้ากาฬสินธุ์
อันนั้นขายลูกออกเหลือแม่มัน20,000
ของไผแน่ครับนี่ ของผู้ใด ตัวไหนครับ ตัวไหนครับ
แม่ลูกนะแม่จ้า โอ้ยคืออยากที่ออกโทรศัพท์แต่นะ
แม่ลูกนี่นะ ใหญ่ๆนี่บ่
แม่ลูกลูกแม่
โอ้ลูกแม่ยังดีเลย
แม่ค่ะ
ลูกสองลูกสามแล้ว
ลูกสาม
โอ้ลูกตัวที่สามใหญ่ๆน่ะเนาะเป็นลูกตัวเมียเนาะ
ทับแล้วพ่อแม่มันน่ะ
โอ้เป็นลูกตัวที่สามใหญ่ๆได้น่ะลูกคนเด้อเป็นตัวเมีย
แม่น
เปิดเท่าไหร่แล้วแม่ลูกนี่
เปิด52
52เนาะ
จ้าต่อได้เบิด
ลูกเมียลูกตัวที่สามเนาะ เอาสูงเท่าไหร่แม่เพิ่นนี่
080
บ่แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
โอ้ ไม่ บ่ได้ว่า ประมาณ 145อยู่ดอก
140ประมาณนี้แข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ
มีตำหนิยัง
เอาลำตัวยาวๆอ้างลึกๆนี่แหละเนาะเบือเรื่องได้เด้อผมเบิ่งดูคนก่อนบัดนี้ หางยาวหางลามดี เอานี่ลูกคนเด้อลูกตัวเมียนี่ครับนี่ เอาสวยตัวนี่แม่
จะตำพอได้มันหูมันสิตำเด้อ
ฮะ สวยตัวนี่ สูงประมาณ เป็นลูกที่สามแล้วนี่เนาะ ลูกที่สามเด้อ52,000
แม่นเปิดหาม
52,000บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกแต่ยาวเด้อ52,000แม่ลูก
บ่ค่ะ รับประกันร้อยขาโทขาถอน
แยกบ่บัดนี้
แยกคือเก่า
แยกนี่ลูกเท่าไหร่ครับ
แยกนี่บ่ลูกนั่น28
โอ้ลูก28เนาะแม่เด้
แม่นั่น30,000
โอ้ลูก28แม่30,000
แม่ต่อได้เบิด
แต่ว่าถ้าเอาโคมนี่คือ52,000
แม่น
เบอร์โทรครับ
080
080
53
53
3525สนอก
เดี๋ยวเด้อเอาไหม
080
080
3525
3525
134
134
จ้า
เอา52,000
แม่น
แยกกาแยก
แยกค่ะแยก
แม่ยังครับบัดนี้ออกทีวีจังน้อยบัดนี้
แม่ก้อม
แม่ป้อมจากน้ำมนต์
น้อยบุตร
โอ้น้องอีบุตร
จ้า
ห้วยเพิง
แม่น
เอาโทรมาเบอร์นี้เด้อแม่ขาวขาวแมนบ่ครับ
แม่ขาวๆกับแม่น
โอ้แม่ขาวกับแมนเท่าไหร่ล่ะครับแม่ขาวขาว
อยากได้ 15,000
15,000ได้ลูกมาเป็นเกลือ ได้ลูกมาเป็นเกลือ
ห้อยก็บ่ฮู้นำเขาคือกัน ซื้อมางัวน่ะ
ประมาณจัก3ตัว เบิ่งเขาแล้วนะครับประมาณ3ตัวเด้อ สูงประมาณจัก130 15,000เนาะ
แม่นค่ะ
15,000ได้ลูกมา3ตัวเอา15,000ได้ครับแม่นี่เด้อ ไม่มีตำหนิ เอา เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนี่เนาะ เบอร์นี้นะครับเบอร์นี่แหละเมื่อกี้นี่แหละครับเบอร์โทรเอาแม่ส้มเศร้าเพิ่นเอาไปแล้วบ่ตัวใหญ่น่ะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ตัวบางใหญ่ซ้ำสร้าง ขาย20,000ใหญ่จุกบ่โอ้ย แต่ว่าผมค่อยไปแล้วเตะต่อได้ค่อยไปค่อยมาจ้ะ
ติดต่อ สวยพ่อสวย สวยพ่อสวยคนน่ะ
เท่าใดละบาทนี่
ตัวนี้เปิดไว้สาวเก้าแยกลูกตัวผู้ออก
โอ้ได้ลูกเดียว
ได้ลูกเดียว
แยกไปจ้อย
แยกไปแล้วครับลูกตัวผู้สวยๆ
โอ้ยเจ็บปวดตีนได้ต่ำลักง่วมั้งหันไหม ไม่เจ็บปวดตีนแต่ว่าจังว่าค่อยย่างไปแล้วเมื่อกี้
สวยๆ
29สุดสวยแม่ลูกเดียว
ครับ แม่ลูกเดียวทับไปเดือนกว่า
สูงเท่าใดแล้วบาทนี่สูงเท่าใดแล้วบาทนี่
สูงนะ400บ่ต่ำกว่าเรา140บวก
40 40บวก
20บวกตัวสวยๆงามๆ
เดี๋ยวคนดีตื่น40บวกแค่ขาเดียวที่ตรงนี้
ประกันห้อยจุกนั่น
ทกถอนบ่ได้
ประกันทุกประกันถอนประกันทุกอย่าง
ไปส่งฮอดกระไดบ้าน
ผมฮอดกันใดบ้านกับห้อยจุก
ตั้งใจเงินกัน
ไว้ใส่กับฮอดหญ้า
โล 140บวกนี่ถือว่าสูง
ครับ ใส่คอกไว้
ลูกเดียวเดียว
สวยๆ
ลูกเดียว
ลูกตัวเดียวครับลูกตัวเดียวเล็บประกันเล็บประกันโน้มทิ้งโน้มอย่าง
แข้งขาบ่มีตำหนิรับประกันหมด
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ครับสวยๆงามๆ
29,000
29,000ต่อรองได้
ไปส่งให้ถึงกระไดบ้าน
ครับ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 
กันบ่ฮอดเฮือนจะจ่ายเงิน
ครับบ่ฮอดจะใจ
นี่คือสไตล์ห้อยจุก
ขันบ่ยายหัวกินจะจ่ายเงิน ครับจะตายห้อยจุก
ไปทุกที่
ไปทุกให้ทุกน้าก็ไปเอาไปไว้เตียงให้นาเตียงน้าก็เอาไป
ไปทุกที่ที่มีทาง
ครับครับครับก็จะลดเกียงหัวไปได้
<laughs> เอา
ครับ
29,000สวยๆ
สวยๆครับ
ตัวใดอีกครับบ่นี่
เบิดละพ่อ
เอาตัวเดียวบ่
มาหลายอยู่หรอขายเบิดละ
ขายหมดแล้ว
ครับครับ
เอา29,000เด้อยังตัวรองได้เด้อเอาไปส่งให้ไปส่งให้
เบอร์โทรกะ 089
089
008
008
69448
6948
ใช่
เจ้าตำรับไปส่งถึงกระไดบ้าน
ครับไปส่งห้อยบันไดบ้านห้อยจุกตำ
ห้อยจุก นามน
นามน
กาฬสินธุ์ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อั
คร บ สวยๆงามๆ
อันนั้นยืนเบิ้งเนี่ยเจ้าของงัวบ่ครับ โอ้น้ำกันเนาะครับตัวนี้เนาะ อันนี้ของผู้ใดแน่นอนบ่เนี่ย ของผู้เฒ่า ของผู้เฒ่า ได้จักตัวครับตัวนี้ ได้กี่ตัว เอาขึ้นรถแล้ว โอ้ พ่อใหญ่ดาบ่บาดนี้
ไม่ได้
มาอยู่มุมพี่แล้วบาดนี้ นี่พ่อใหญ่นาง นี่บ่
จ้า
ใส่แล้วครับ ตัวใดแล้วครับ
โอ้นี่ไอ้ แม่ลูก
โคมโอ้ ดำๆนี่
จ้า
แม่ลูกลูกตัวเมียหรือตัวผู้ครับ
ไอ้
ตัวผู้ลูกแรกลูกสองเลยครับ ของแม่ยายจุก ของพ่อใหญ่จุกนะมัน29,000
แม่กับลูกสาวเก้าไอ้
โอ้อันนี้ก็เศร้าเก่าแม่ลูกแม่ลูกลูกผู้เนาะ
ลูกผู้
ลูกสองบ่ครับบ่
ลูกสองไอ้
ลูกสองตัวผู้29,000อ๋อถูกแล้วเด้อแข้งขาไม่เห็นนะนางเนาะ
บ่มีตำหนิบ่มีตำหนิ
ไม่มีทำไหนเด้อเป็นลูกที่สองครับเป็นลูกตัวผู้นี่ลูกเพิ่นเด้อตัวผู้ เอาผมย้อนแสงจักหน่อย ตัวผู้เอา
ความนั่นได้
แม่ กับลูกสีเดียวกัน29,000เนาะ
29,000 ต่อรองได้
อันนี้ก็ อันนี้ตัวเมียเนาะนี่เนาะ
แม่กับลูกลูกแม่
ลูกเมีย เท่าใดล่ะแม่นางโคมนี่
32,000ไอ้
32,000เป็นลูกตัวเมียลูกตัวที่สองบ่ครับ
เมียยัง ที่สองไอ้
ลูกตัวที่สองลูกตัวเมีย นะครับเอาแม่เพิ่นกะสิ150ขึ้นบ่
ได้
ได้เนาะ
จ้ะ
ออกโค้งบ่หยังครับบือลึงได้แข้งขาไว้ตรงนี้เนาะ
บ่มีตำหนิไอ้
ไม่มีเลยนะลูกเพิ่นเด้อครับยืนเฮี้ยงแม่เด้อเป็นลูกตัวเมีย
จ้ะ ตัวเมีย
เอาเป็นลูกตัวที่สอง
32,000
32,000
ต่อรองได้
32,000 ส่วนเนาะ ต่อรองได้เด้อ32,000เอาเป็นตะเลี่ยงอยู่ครับให้ลูกดี
จากโคมนี่บัดนี้
เอาโค้มได้ครับบ่นี่ คู่นี่บ่
จ้า
โอ้เป็นคู่เลย
คู่นี้ 35,000
โอ้คู่นี่35,000แม่นี่เป็นแม่สาว
บ่อายแยกลูก
โอ้ได้ลูกหนึ่งทั้งสองตัว
หนึ่งเบิดทั้งสองตัว
แม่นี่ก็ลูกหนึ่ง แม่นั่นก็ลูกหนึ่งแยกไปหมดวันนี้เปิดเป็นคู่ เปิดเป็นคู่
35,000
คือรองเท้านี่เนาะ
จ้า จ้า
35,000 35,000ถูกๆเลยเอา35,000นี่จะสองหารแล้วก็ถึก
ตัวละ17,500 เนาะ
หมื่นกว่าบาทเอา นี่นะครับเด้อเอา
จ้า
ได้ลูกหนึ่งแยกไปทั้งสองเด้อ
จ้า
บ่มีตำหนิเนาะขายเพิ่นเนาะ
จ้าบ่มีตำหนิ
แม่นเพิ่นนี่คดีสูงเท่าไร130บ่
จ้า
ทั้งสองแม่นี่เนาะ
ของแม่
130เนาะแม่นางเนาะ
จ้า
บ่มีตำหนิหยังเนาะ
บ่มีตำหนิ
เอาเป็นคู่นี่คือ 35,000ถ้าแยกสองหารไปเลย
แม่ ค่ะ
เอา
พ่มเล่
โอ้ยังมีโคมเล่อีก
จ้า30,000พ่มเล่
ลูกตัวเมียคือกัน
ตัวเมีย
ลูกแรกลูกสองเพิ่นครับเนี่ย
ลูกแรก
เอาลูกแรกเด้อเท่าไหร่แล้วครับบัดเนี่ย
30,000ได้
30,000ถ้วนๆเลยใส่โรเล่เขาสวยๆนี่ล่ะ
จ้า ค่ะ
เอาเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อเบิ่งลูกเพิ่นก่อน
สองโคมนี่ โคมนี่3 ขา
30,000ถ้วนๆไงดา
ครับผม
ลูกเมียเนาะ
ครับลูกเมีย
นี่โอ้ยสีงามตัวลูกเพิ่นนี่เนาะ ลูกแรกเนาะ
ครับผม
ลูกเมียลูกแรกเด้อครับเอาแม่นี่เด้อ ไม่มีตำหนิ30,000ถ้วน
ครับผม
30,000ถ้วนนะครับเด้อ เอาแม่ชะลูเล่กับลูกนี่ละลูกตัวเมียเด้อครับเด้อบ่มีตำหนิ แม่ก็สิ140 140ขาบ่มีตำหนิ ไม่มีตำหนิอะไรทั้งสิ้นเด้อ เอาลูกเมียครับลูกคนเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ ลำตัวยาวๆหมดแล้วบ่แม่นั่ง เอาเบอร์โทรครับบัดนี้ 084 516 2219เอาแม่นางห้วยพึ่ง โทรมาเลยเนาะ นี่ครับแม่นางเด้อจากอำเภอห้วยพึ่งเอาโทรมาเลยนะครับ นี่ลูกคน30,000ถ้วนเด้อครับนี่เด้อ นี่ครับแม่ลูกเด้อครับลูกตัวเมียน่ะเอา30,000เป็นแต่ซื้ออยู่ครับ แม่นมืดของแม่นางเด้อเอาตามนั้นขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณหลายๆไงดาไง
ซื้อรถมันนี่มาซื้อเลย
ไงดาขอบคุณหลายๆเด้อ ไงโกโด
ครับผม
เท่าใดแล้วครับ
แมนครับ
35,000ไงเงี้ยวๆสูง
แมน
สูงเท่าใดแล้วครับ
ว่าสมบูรณ์140 45อยู่บ่ฮะ
145เนาะ
แมน
แข้งขาบ่มีตำหนิหยังเลย
รับประกันครับ
ความยาวความสูงบ่ต้องห่วง
ผมมีตำหนิไปเอาเราจะเมียอย่างเงี้ยนั่น
รับประกันเลย
แมน
เอา <laughs> โอ้ย โอ้ยพ่วงหางเพิ่นสวยด้วยล่ะ หางดกหางดำ
ครับ
เอาบ่มีตำหนิหยัง
บ่มีครับ
ถกถอนบ่ได้รับประกัน
บ่มีจักอย่างยังวะนี่
คันมีตำหนิไปเฮือนเลย ไปเอาอยู่เฮือน
แมน
<laughs> 35,000 เบอร์โทรครับ
35,000 093
093
097
097
2410
2410
ครับ
ห้อยหยังครับ
พ่อเนตรเมืองกสินครับ
ห้อยเนตรเมืองกสิน
พ่อเนตรคนเดิม
พ่อเนตรคนเดิม
แมนครับ
<laughs> จากกาฬสินธุ์เอา
ไม่ ขอบคุณครับ
โทรมาเลยเอาขอบคุณครับ เอากับพาพี่น้องเบิ้งตลาดสมเด็จก็ หมดแล้วนะครับเด้อ เอาได้จัก4คลิปก็ขอพี่น้องติดตามเบิ้งครับ ก็งวดหลายครับผมก็ไล่มาแต่พูนแหละครับไล่มาแต่พูนแต่มุมผมจุดสุดมุมพี่ ด้านนี้ก็จะเป็นตลาดกระบือนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ